ครับเพื่อนๆวันนี้ผมโอปอพระไทยนะครับ จะมานำเสนอพระปากน้ำรุ่น 6 อีกรุ่นหนึ่งนะครับ อีกหน้าหนึ่งแล้วกัน นะครับ หน้านี้เขาเรียกว่าหน้าเทวดานะครับ หน้าเทวดาก็พิมพ์นี้ก็จะเป็น จุดตำหนิหรือศิลปะนะครับ องค์พระที่ชัดเจนนะครับดูนะฮะเนี่ยองค์ตัวนี้นะครับเนี่ยจะแหลมเลยฮะ นะครับ ใบหน้าท่านจะเหมือนเทวดา หน้าเทวดานะเดี๋ยวดูขยายกันครับดูตัวไหนบ้างดูหน้าท่านนะ เห็นไหมฮะ หน้าจะเหมือนเทวดา องค์นี้จมูกอาจจะไม่ค่อยสวยนะครับ แต่ว่าโดยรวมดูพิมพ์ดูลักษณะดูได้ ตรงนี้มีขีดนะครับ เห็นไหมมีขีดที่ตรงนี้ นะครับ รองเท้าเนี่ยนะครับ เนี่ยข้อเท้ากำไลเนี่ยจะคมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความคมนะฮะ มาดูความคมขององค์พระว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง ลงกล้องดูลงนะครับ โอเค พอเห็นไหม เดี๋ยวเอาใหม่แป๊บนึงนะ น่าจะพอได้ น่าจะโฟกัสก่อนเนี่ยหน้าเทวดาเห็นไหมครับ ปากท่านจะเห็นไหมฮะทั้งสองมุมเนี่ยจะแหลมฮะ ตาจะสวยนะครับ ยอดชฎามวยผมนี่ไงฮะ มีประสบจะแหลมเลยนะครับ ครับมีขีดอย่างที่ผมบอกเลย นะครับ ตรงนี้ตรงข้อกำไลเท้าเห็นไหมฮะคมนะครับ พระจะคมมากนะครับย่อนิดนึง เอาใหม่นะ อันนี้น่าจะสวยน่าจะโฟกัสได้ง่ายกว่า เห็นไหมครับนี่จำหน้าแม่นๆนะครับ แบบนี้เรียกว่าหน้าเทวดา ครับหน้าเทวดานะครับเห็นไหมฮะปลายเท้าเป็นขีด นะครับ กลีบบัวนะฮะ ครับองค์นี้ก็เป็นอีกองค์หนึ่งที่มีลักษณะใบหน้าที่จดจำง่ายนะครับปากน้ำรุ่น6นะครับ หน้าเทวดาด้านหลังดูนะด้านหลังนะครับ เห็นยันไหมเห็นยันไหม ยันคมๆนะครับ ลึกๆนะครับ ขยายอย่างนี้ดูนี้เหมือนเดิมนะครับ ด้านหลังอย่างนี้เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ ตวัดแหลมนี่ตรงนี้ตวัดแหลมนะครับ โอเคหน้าพิมพ์นี้น่าจะเป็นพิมพ์หน้าที่ค่อนข้างจะ จำง่ายนะครับ ครับเหมือนเทวดานะครับ เหมือนเทวดาที่เราวาดแบบศิลปะลายไทยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยอันนี้เรียกว่าหน้าเทวดา อ่ะโอเค คลิปนี้อาจจะไม่ยาวนะครับ สั้นๆจำง่ายๆนะครับ พระปากน้ำ พิมพ์หน้าเทวดานะครับ โอเค ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์นะครับ ทุกช่องทางเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวถ้ามีพิมพ์อะไรที่ จดจำง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลงให้อีกนะครับ ขอบคุณครับ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ